ครับวันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาทุกคนมาอยู่ที่ วัดแจ้งสว่างอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ตำบลกระโพเพื่อนๆ ตรงนี้ก็
ครับขออนุญาตใช้เสียงนี้นะครับกราบอาราธนา
เป็นบ้านตากลางตำบลกระโพ บริเวณในวัดแจ้งสว่าง ก็มีการจัดงาน บวชนาคช้างเนาะประจำปี68เนาะ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นการให้อาหารช้างเนาะ เป็นช่วงกลางวันให้อาหารช้างเพื่อน ช่วงบ่ายก็จะมีขบวนแห่ นาคช้างเนาะไปที่วังทะลุหรือลอนบวชเนาะ ช่วงนี้ก็ให้ช้างกินอาหารให้อิ่มก่อนเนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากตอนนี้เนาะ หันไปทางไหนก็เห็นแต่คนถ่ายรูปเพื่อน เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามเนาะ ช้างเยอะมากเพื่อน ช้างเยอะมากอยู่บริเวณตรงนี้เนาะ บริเวณตรงนี้ก็ประมาณ30กว่าเชือกเนาะเพื่อน เยอะมากเลยตรงนี้ ยังไม่ได้เข้ามาทั้งหมดเนาะ ตรงนี้เยอะมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะมากชาวบ้านก็มาเยอะมากเพื่อนมาชมงานเนาะ ที่บริเวณวัด คนมาทำบุญเยอะมากเลยวันนี้ เป็นงานยิ่งใหญ่เพื่อน เป็นงานใหญ่มาก งานประเพณีบวชนาคช้าง เป็นประเพณีเก่าแก่ประเพณีโบราณ ของชาวสุรินทร์เนาะ มีเขมรส่วย ลาวเนาะ เป็นประเพณียิ่งใหญ่ เป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มากเพื่อน ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็ สะท้อนมุมมองได้หลายอย่างเนาะ เป็นภาพวิถีชีวิต คนกับช้างแล้วก็ การดำรงชีวิต สัตว์ความผูกพันระหว่างคนและสัตว์เลี้ยงเนาะ
เข้ากันตลอดตั้งแต่ นาทีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นใคร ต่างๆเพราะฉะนั้น ช่วงโรงทานเนี่ย ก็เว้นแต่ว่าตลอดมาได้เลยทางนี้เลย ถอยหลังตามอาตมาว่า เป็นขบวนแห่ที่งดงามที่มนต์พระอาจารย์พุทธว่าเอาไปครับ อนุโมทนากับเจ้าภาพที่มาช่ ในการทำบุญพระป่าลอยฟ้าก็คืออนุโมทนากับเจ้าภาพที่มาร่วมบูชาโฉนดที่ดินกับทางวัด
คนเยอะมากเลยวันนี้เพื่อน ช้างก็เยอะเนาะคนก็เยอะ ใครได้มาวันนี้ก็คุ้มค่ามากเพื่อได้เห็นหลายอย่าง โรงทานก็เยอะวันนี้ คนเยอะมากนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมาก
กับพระป่าลอยฟ้ากับทางวัดตอนนี้ขบวนช้างแห่นาคก็กำลังทยอย
คนยืนถ่ายรูปเพื่อนเยอะมาก
เป็นขบวนใหญ่เป็นระยะระยะ ตามที่ขอความร่วมมือกับเจ้าของยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ก็ตามรถมอเตอร์ไซค์ก็ตาม ที่ให้ความร่วมมือเพราะว่ารอบๆบริเวณนี้ต้อง อาศัยบริเวณให้มันโล่งเพราะว่าจำนวนช้างหลายเชือกด้วยกันก็กำลังทยอยมาขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
วันนี้ฟ้าครึ้มเพื่อนครึ้มทั้งวันเลยแดดไม่ร้อนเนาะ ฝนยังไม่ตกเนาะตอนนี้แต่ว่าฟ้าครึ้มอยู่
อีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้เวลาที่จะให้
อากาศกำลังเย็นสบายพอดีเลยเพื่อนไม่ร้อน เดินถ่ายรูปได้สบายๆชมบรรยากาศ
ลูกนาค
ช้างกำลัง
ลูกนาคหลานนาคก็ตามหรือ
ทานอาหารอยู่ตอนนี้ กำลังกินอาหารอยู่เนาะ
พี่นาคที่ได้เข้ามาอุปสมบท
ภาพบรรยากาศที่หาดูได้ยากเพื่อนหาชมได้ยาก
ก็ได้ขึ้น หลังช้างหลังจากพิธีตั้งบนศาลาการเปรียญ
บรรยากาศ ดีมากเลยอากาศไม่ร้อน วิวก็สวยเนาะ
อีกนาทีก็จะได้เคลื่อนขบวน
ถ่ายภาพได้สวยด้วยเพราะว่าอากาศกำลังเย็นสบาย
ทยอยไปเพื่อความสะดวกเรา ญาติโยมทุกท่านสาธุชนทุกท่านก็จะได้พร้อมกันในขบวนแห่นาคขบวนใหญ่ในปีนี้อีกปีหนึ่ง
เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ
ขอทาง
บรรยากาศที่สวยงามเพื่อนชมไปเรื่อยๆ
ให้รถขนของลงโรงทานก่อน ตามเจ้าหน้าที่เลย โรงทานรถโรงทาน เพื่อเป็นการเติมพลังเพราะว่าขบวนแห่ต้องใช้ระยะเวลา เดี๋ยวขอเรียนเจ้าหน้าที่ช่วยขนของลง ไวๆจะได้ขยับรถออกได้จะได้ไม่กีดขวางในขบวนแห่ช้าง ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่เนาะช่วยกันเพื่อจะได้ลงไวๆ นิมนต์กองอำนวยการเลยครับพอนาคมาแล้วก็ขึ้นไปบนศาลาเลยบนศาลาการเปรียญเลยนะครับ ก็ได้เวลาข้างบนศาลาการเปรียญก็จะได้เริ่มพิธีกรรมเดี๋ยวต่อไป
เหนื่อยกันบ้างหรือยังคะ โอ้แต่หนูขึ้นไปดิเวที โอ้เดี๋ยวมีเป็นไปได้
เป็นน้อยเชือกวันนี้นะ ไปฟังนี่แหละ ทั้งที่ไปแข่งขันมานะ เดี๋ยวตัดสิน เอาไหน โยมกราบเชิญบ้านมอน เราคุยกันว่าจะมาซื้อที่ดินตอนนี้กำลังว่างเฝ้าเจ้าที่ที่ดินมาขายแล้วเนี่ยมาลงวันดิน เอาพระนกป่าลอยฟ้ากันนะวันนี้เรา มาบุญ
เห็นเองใส่ชื่อนามสกุลเข้าไป ถือว่าเป็นเจ้าของบูชาโฉนดที่ดินกับทางวัด อนุโมทนาคุณโยมอุทัย สำเนียง
ขอทางให้รถ
คุณโยมเจียม คุณโยมอุทัยคุณโยมสำเนียงเจียมสงทองร่วมอนุโมทนา100 บาทเอาสักกี่ไร่ดี10 ไร่พอไหมเอาเดี๋ยวไป10 ไร่ เอา10 ไร่ 10 ไร่ สาธุโยมอุทัยคุณโยมสำเนียงเดี๋ยวเอา บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาถึงวัดแล้วมาไหว้พระด้วยจ้ะ อันนี้บูชาดอกไม้ธูปเทียน ในการบูชาองค์พระปฏิมา นะมา แล้วก็ แต่ว่าทุกวันนี้ ของลุง ติสาโรบารมี บารมีของครูบาอาจารย์ อนุโมทนากับนางสาวหัดสา งาม นางสาวหัดสารางาม พร้อมร่วมบูชา ในโครงการนี้1,000 ใจ มีลูกชายเป็นขวัญตาได้บุญหนักสักใหญ่มางาน แห่นาคช้างของปี 2568 วันนี้อาเมอย่าเพิ่งเดินทางกลับ รับประทานอาหารโรงทานเสร็จสรรพแล้วมาเอาบุญกันก่อนเวลาแห่นาคนู้นบ่ายโมงนะพอ ยังไม่ถึงเวลายังมีเวลาที่มาทำบุญ จงช่วยกระจัดทุกข์ให้อันตรธานพิชิตมารให้สาบสูญให้ญาติโยมเจ้าภาพทุกๆคนโชคดีทวีคุณถูกหวยกันบ้างเถอะถูกลอตเตอรี่กันบ้างเถอะ ถูก ถูกไอ มี พระป่าแม่ สาขา ที่นำ ทำบุญ